สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแต่งหน้านะ เมื่อกี้เราเพิ่งล้างหน้าไปนะ ครั้งนี้ก็จะเช็ดหน้า
โอ้ยได้เลยไม่มีปัญหาเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการเป็นเด็กวัดให้พี่ด้วยนะตามมาทรงดีทรงได้หน้าโดนทหารนะเนี่ยไม่รอดแน่ตามมาเนาะอะไรของมันเนี่ยเด็กพวกนี้ทีวีไม่ได้นะถ้าเกิดว่าช่องเดียวมานี่เป็นเรื่องเลยจะบอกอันนี้ก่อนเลยคืออะไรเนี่ย
เราอาจจะแบบ ล้าง
ลองตีดูจะมีเปลี่ยนแปลงเนี่ยได้ยินไหมที่ต่อมาจะเป็นราวตากผ้านะบอกเลยนะครับใครที่จะเป็นเด็กวัดเนี่ยผ่านการตรวจสอบแล้ว
นี่ ทีนี้
นี่ดูเดี๋ยวจะสอนวิธีการตากผ้า
ล้างหน้าและเช็ดหน้าเสร็จก็จะใช้น้ำที่เช็ดเมื่อกี้ เอามือมาถูถู
มึงทำอะไรเนี่ยสงสัยข้าให้โจทย์ยากเกินไปว่ะ ดูห้องน้ำน้ำฝั่งซ้ายอุจจาระฝั่ง
ถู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 ไปนะ
ถ่ายไปแล้วกันเออพี่ว่าแต่ว่าผมนอนไหนอ่ะ
ได้กระจกมาด้วยเด้อ
เนี่ยน่าจะได้นะให้ผมนอนตรงนี้เหรอตีรี่วัดหนึ่งอาทิตย์ได้ยินเสียงอะไรดังมาแต่ไกลเลยแล้วก็สงสัยอยู่ว่ามันโอ้ตายพี่บอมเองว่าแต่แกมีเรื่องอะไรมาเนี่ยปกติที่ไม่มาหาเลยนะมีอะไรพี่บอมมาทำไมระแวงไว้ก่อนช่วงนี้เดี๋ยวมา
ทีนี้หลังล้างหน้าและเช็ดหน้าเสร็จเราก็จะแบบ
ผมจะสอนวิธีการเป็นเด็ก
มาลงสกินแคร์
จีดูคนนี้
มาแล้วทุกคนวันนี้เราจะไม่แต่งนะเพราะว่ามีคนมาแล้วเราไม่กล้าแต่ง
ยายมา
เก็บของแป๊บนะทุกคน
ตัวยายมา ตัวยายมา
ทีนี้ก็เช็ดหน้าล้างหน้าเสร็จแล้วก็
เอาสายชาติมา
สภาพหน้าจะเป็นอย่างนี้
จีเอาไปจีบ
แค่นี้ขอตัวลาก่อนนะ
เอาไปกิน